William, you are going to help me. One last time.
Stranger Things Season 5 เอาเป็นว่าที่ผมยื้อเวลามาขนาดนี้ตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้ว หรือพูดง่ายๆคือปลายปีที่แล้วมาสู่ปีใหม่ปีนี้ในวันที่ 9 ผมเชื่อว่าหลายๆ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้น่าจะดูกันจบมาหมดแล้วนะครับผมกับซีซั่น5 ที่เป็นการปิดจบของซีรีส์ได้อย่าง ชวนอึนจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็คงไม่ได้มารีวิวหรอก แต่ก็ มี feel รีวิวอยู่บ้าง แต่พูดตรงๆเลยว่าผมมาเพื่อมาจับประเด็นในซีรีส์นี้ครับผม พอดีว่าพอดูแล้วอ่ะมันตั้ง8ตอนนะ ตอนนึงก็ชั่วโมงกว่าชั่วโมงกว่า แล้วตอนสุดท้ายนี่ตั้ง2ชั่วโมง เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกเลยที่จะมีอะไรให้จับให้หยิบให้พูดถึงเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เรา list มากี่หัวข้อกันเอ่ย ประมาณ 8-9 อ่ะ แต่เอาเป็นว่าประเด็นที่น่าสนใจใน Stranger Things Season 5เนี่ย ที่มันเป็นกระแสทั้งวิพากษ์วิจารณ์ กระแสในด้านดีด้านลบ หรืออะไรก็ตาม แต่ผมบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆครับผม เพราะมันสะท้อนตั้งแต่ เด็กจนถึงผู้ใหญ่จนถึงการจัดการการเมืองหรือแม้กระทั่งโลกแฟนตาซีที่มันสุดแสนจะจินตนาการแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าแต่ละคนดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไง แต่ส่วนตัวผมมองว่า มันเป็นการเดินทาง 10 ปีที่ใครหลายๆ คนอาจจะโตมากับมันเลยก็ได้ ซึ่งมันเป็นซีรีส์ Netflix ติดบ้าน <laughs> อย่างที่รีวิวไปเลยใช่ปะแต่แน่นอนครับผมว่า ถึงจะเป็นอย่างนั้นหลายๆ คนก็อาจจะไม่ทัน เพราะมันต้องใช้เวลาตั้ง 10 ปีเนี่ย เล่นตั้งแต่นักแสดงยังเด็กๆ มาสู่จนโตบางคนแบบแต่งงานมีลูกมีเมียแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้น <laughs> หนังเรื่องนี้มีประเด็นให้พูดถึงมาก เพราะฉะนั้นพูดถึงแค่ซีซั่น5ก่อนแล้วกัน มาสู่ในประเด็นแรกกันเลยดีกว่าครับผมที่ผมจับได้ที่ดูแล้วมันชวนให้รู้สึกตั้งแต่ซีซั่น1ถึงซีซั่น5เลยนั่นก็คือวัยเด็กหรือผู้ใหญ่ไม่ได้มีขีดความฉลาดที่ตายตัว ใช่ครับผมเราจะเห็นได้ว่าในซีรีส์เรื่องนี้คนที่แก้ปัญหาหลักๆ ก็คือกลุ่มตัวเอก ที่มันสะท้อนให้เราเห็นกันว่าเด็ก gen ใหม่มีอะไรที่แบบว่าหลากหลายมากมายมากขึ้น ซึ่งแน่นอนถ้าเราเทียบเป็น gen นะเราจะได้เห็นเลยตอนที่ไม่แน่ใจว่าตอนที่ 7 หรือตอนที่ 6 นี่แหละ คือระหว่างลุงฮอปกับกลุ่มของ dustin ซึ่งแน่นอนว่าในการแนะนำในการจะเข้าแบบเขาเรียกว่าอะไรวะรูทวารเหรอ <laughs> ฟังแล้วมันแปลกๆพูดง่ายก็คือเข้าไปหาเวกหน้า การที่จะนำเสนอความคิดเห็นแต่ละอย่างอ่ะมันสื่อสารผ่าน gen แล้วก็ผ่านประสบการณ์มากๆ ซึ่งแน่นอนเลยว่าการที่ตัวเอกจะแก้ปัญหาได้หมดทุกอย่างคือ1เขาเนิร์ดใช่ครับผม แต่ความคิดนั่นน่ะมันเป็นอะไรที่เบิกทางให้ซีรีส์เรื่องนี้เดินหน้าไปได้ อย่างที่เราเห็นพวกเด็กๆ ชอบแก้ปัญหา ส่วนพวกผู้ใหญ่ชอบทำงาน และนอกจากนั้นคนที่สร้างปัญหาก็คือผู้ใหญ่เหมือนกันนั่นเองทำไมเมืองฮอปกินที่เขาบอกเป็นเมืองเล็กๆ แต่เกิดปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่เนี่ยทำไมมันต้องจบด้วยแบบ กลุ่มวัยรุ่นแก๊งฮอปกินพวกนี้คือกลุ่มเด็กเนิร์ดเลยล่ะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเลยเพราะว่าพอเราโตไปใหญ่ไปมักจะมีนิสัยหรือความเห็นแก่ตัวมากกว่าจะแก้ปัญหาจริงๆคือถ้าเราเห็นในกลุ่มแก๊งทหารที่ผมมองว่าเป็นตัวร้ายจริงๆเนี่ยผมมองเลยว่าแบบมันเป็นพวกฉาบฉวยโอกาสอะมันไม่ได้คิดจะแก้ปัญหาเลยด้วยซ้ำแค่ต้องการแค่ความต้องการเพราะฉะนั้นการที่ไม่ขีดเส้นหรือไม่จำกัดความฉลาดตายตัวเนี่ยซีรีส์เรื่องนี้เห็นได้ชัดมากๆว่าการแก้ปัญหาแต่ละอย่างและผ่านไปนั่นแหละมันทั้งน่าเชื่อถือมีความเป็นไปได้มีความท้าทายในการลองผิดลองถูกเพราะฉะนั้นครับผมถึงจะฉลาดถึงจะเก่งแค่ไหนตั้งแต่ซีซั่น1ถึง4เนี่ยเราก็จะเห็นว่าพวกเขายังผิดพลาดเสมอเขายังต้องการต่อให้กลุ่มแก๊งตัวเอกเนี่ยจะเก่งแค่ไหนแต่เขาก็ยังต้องการมุมมองจากผู้ใหญ่ต้องการความคิดเห็นจากคุณครูต้องการความช่วยเหลือจากนักวิทยาศาสตร์หรือต้องการอะไรก็ตามที่สามารถพาให้พวกเขาไปข้างหน้าได้สุดท้ายอันนี้คือประเด็นหนึ่งที่เมื่อกี้เรายกตัวอย่างของคำว่าฉลาดขึ้นมาแล้วใช่ไหมแต่ประเด็นนี้มันแอบจะจี้นิดนึงนั่นก็คือจินตนาการกับความรู้สำคัญพอๆกันคุณลองคิดสภาพดิถ้าสมมติว่าการตามล่าเวกหน้ามันต้องตามล่าไอตัวปีศาจหน้าดอกไม้นะใช่ปะคือถ้าสมมติสตีฟฉากหนึ่งเลยสตีฟไม่ขับรถฝ่าไปและจินตนาการของสตีฟว่ามันแบบเหมือนขนมสอดไส้หรืออะไรไม่รู้ของเขาสักอย่างก่อนที่เขาจะเอารถสุดที่รักของเขาพุ่งเข้าไปในโลกอีกด้านหนึ่งโดยที่ไม่มีอะไรรองรับเลยว่าเขาจะไปได้ไหมรถจะชนแหกหรือเปล่าหรืออะไรก็ตามแต่ด้วยความที่เชื่อใจกันและจินตนาการล้ำเลิศของสตีฟนั้นมันทำให้รถคันนั้นอยู่โลกปัจจุบันพุ่งเข้าไปโลกกลับด้านได้นี่คือตัวอย่างอย่างหนึ่งที่แบบว่าถ้าเรามัวแต่คิดเราอาจจะไม่สามารถพิชิตอะไรเลยก็เป็นไปได้นี่คือหนึ่งในหัวข้อที่ผมรู้สึกว่าแม่งปั่นดีว่ะแต่แม่งก็เจ๋งเหมือนกันถ้ามัวแต่คิดแล้วเราจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้ยังไงสุดท้ายพวกพระเอกก็ได้เข้าสู่โลกกลับด้านโดยที่ไม่ต้องไปเสี่ยงกับทหารหรือว่าไม่ต้องแบบไป ถูกล่าด้วยปีศาจหรืออะไรก็ตามเพราะฉะนั้นการที่ตามมันกลับบ้านด้วยวิธีนี้มันก็แปลกเลยเหมือนกันและมันก็สื่อสารให้เราชัดเจนว่าจินตนาการนั้นมันก็อาจจะสำคัญพอๆกับความรู้เลยก็เป็นไปได้มาถึงหัวข้อที่3ครับผมอันนี้แอบจะปั่นนิดนึงแต่ผมรู้สึกขัดใจมากๆคือ2หัวข้อนี้ดูแบบโอ้โหแหมสร้างสรรค์จินตนาการเด็กไทยหรือว่าแบบคือแบบอวยอะ แต่หัวข้อนี้ผมว่าผมขอนิดนึงนะฮะนั่นก็คือเสียงพากย์ของฮอปคือจริงๆใช่ฮะเสียงฮอปแม่งฮามากคือ ไม่ดูดิทั้งซีซั่นเนี้ยผมไม่ชินกับเสียงพากย์ของฮอปเลย
ฉันคิดว่าได้แต่ไม่ใช่วันนี้ฉันว่าเธอทำไม่ได้
จะบอกว่าหนูโกหกเหรอ
เปล่าจะบอกว่าเธอเข้าใจผิด
หนูไม่ได้เข้าใจผิด
คือนั่นแหละคือเสียงที่ผมกำลังจะสื่อให้ทุกคนได้ยินคือแบบฮอปมันพากย์ไทยเสียงมันลิ้นเปี้ยมากแบบผมไม่เข้าใจหรอกคือผมไม่พร้อมในครั้งนี้ <laughs> พอหลังๆมันก็ปรับตัวได้แหละ แต่พูดตรงๆอะผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันแปลกมากๆจนกระทั่งไปปรับเสียงภาษาอังกฤษ แต่เค้าโครงเขาก็เหมือนกันนะ ทั้งเสียงภาษาอังกฤษหรือว่าเสียงแบบในเวอร์ชั่นของภาคไทย แต่มันอดจี้ไม่ได้กับไอ้ part นี้จริงๆ ผมเลยรู้สึกว่าเสียงแกมันแบบ <laughs> มันเป็น feel นี้จริงๆ เพราะฉะนั้นหัวข้อนี้คือกะมาเอาปั่นอย่างเดียว หลังจากสองหัวข้อแรกนี่มาอวยทั้งนั้นเลย แล้วต่อไปก็คือคู่หูที่น่าสนใจในภาคนี้ครับผม ซึ่งแน่นอนเลยว่าตั้งแต่ภาค 1 ถึงภาค 5 เนี่ย เราเห็นหลายคู่หูมาก คู่ที่จับคู่แล้วฮา คู่ที่จับคู่แล้วสะสม หรือคู่ที่จับคู่แล้วแบบ อบอุ่นหัวใจนู่นนั่นนี่ คือเราเห็นมาเยอะมากๆ แต่ภาคนี้ส่วนตัวทุกคนให้ใครบ้างครับผม ส่วนตัวผมให้วิวกับโรบินนะถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ คือด้วยนิสัยหรือหัวอกเดียวกันมั้ง มันเลยทำให้สองคนนี้เวลาพูดคุยกันหรือแบบเวลาเชื่อมเข้าด้วยกันอ่ะ มันแป๊บเดียวจริงๆ พอแป๊บเดียวในความที่ผมรู้สึกอ่ะ มันกลับกลายเป็นการแบบคุยกันถูกคอ รู้สึกสองคนนี้อยู่ด้วยกันทีไรแล้วอบอุ่น เข้าใจหัวอกกัน มันแบบมันรู้สึกดีอ่ะ ถ้าสมมติเปรียบเทียบย้อนกลับไป ผมก็คงให้สตีฟกับ dustin ซึ่งสองคนเนี้ยหลังจากไอ้สตีฟเป็นคนแบบขี้เก๊กหน้าหล่อในซีซั่น1มาซีซั่น2ซีซั่น3แม่งกลายเป็นคนรักเด็กแล้วแบบพอคู่มาเข้าคู่กับ dustin อ่ะ มันก็เลยเป็นแบบอีกมิติหนึ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยไอ้แค่แบบเด็กเฮี้ยวเฮี้ยวนี่แบบ มาตามติดเด็กเนิร์ดมันดูแปลกๆเนาะอะไรเงี้ย แต่เฮ้ยเคมีเขาเข้ากันมากๆ ซึ่งถามว่าภาคนี้มีไหมมีและดีเหมือนเดิมครับผมซึ้งเลยแหละ แต่ยอมรับว่าถ้าให้เทียบกับคู่หูที่น่าสนใจหรือว่าภาคเนี้ยผมยกให้ใครผมก็คงยกให้โรบินกับวิลซึ่งแน่นอนฮะว่ามันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งชวนกินใจแล้วก็เข้าใจหัวอกซึ่งกันและกันดี แล้วก็มาสู่หัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่ผมเกริ่นไปเลยฮะว่าแต่ละซีซั่นมันมีคู่หู แต่ละคู่มี buddy ซึ่งแน่นอนว่าพอที่ผมไป ตามเก็บตามดูมาอีกทีเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมี buddy ที่น่าสนใจอยู่ประมาณ 3-4 คู่ครับผม ถ้าสมมุติจะให้ยกตัวอย่างเลยก็สตีฟกับ dustin เราพูดไปแล้วเนาะฮอปกับเอเลเว่นแกรับเอเลเว่นมาเลี้ยงเนี่ย แกก็เหมือนเป็นพ่อบุญธรรม แล้วสอนเอ่ยคู่พ่อลูกจิกกัดกันเอ่ยเนี่ย มันก็เป็นอีกคู่หูหนึ่งที่น่าสนใจ ก็ต่อไปก็โอ้แหมคู่ผัวเมียแห่งปีครับผม ซึ่งมีอยู่ 2 คู่ด้วยกัน ระหว่างฮอปกับแม่ของวิว <laughs> ผมจำชื่อไม่ได้ กับพี่ชายของวิว แล้วก็พี่ชายของไมค์แค่ผมจำได้ว่าเขาเป็นแลมโบ้อะ <laughs> แต่ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาชื่ออะไร พูดง่ายๆก็คือ 2 คนนี้ก็เป็นอีกคู่หูหนึ่งที่มีอยู่ในหนัง แล้วถ้าสมมติว่าจะให้คู่หูคู่ที่ 1 เลยล่ะ เอาจริงๆที่ 1 ผมก็ให้สตีฟกับ dustin นะ <laughs> แต่คู่นี้ให้ที่ 2 แล้วกัน ให้เป็นชื่ออะไรวะเฮลไดเวอร์อ่ะ ไม่ใช่เฮลไดเวอร์ดิเฮลอะไรวะเฮลเฮลเฮลสักอย่างเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึงไอหนุ่มวงล็อกควงกีตาร์ในซีซั่น4กับ dustin ซึ่งเหมือนแบบพวกเด็กเนิร์ดในเวอร์ชั่นพัง แต่คู่หูคู่เนี้ยโหตอนจบมันซึ้งตาตึงแล้วก็กินใจ คือ part เนี้ยหลังจากที่เปิดเผยมาในมุมของ dustin กับสตีฟเนี่ยโอ้โห พูดตรงๆเลยนะมันเป็นอะไรที่แอบเจ็บอยู่เหมือนกันหลังจากที่เรารู้ว่าเฮ้ย dustin มันทำทำไมวะเฮ้ยมันเบียววะหรืออะไรเงี้ยแต่พอแกเฉลยแกแบบถอดเกราะพวกนั้นออกเพื่อแบบไม่อยากเสียใครไปอีกแล้วอะชิดเค แม่ไอเด็กนี่เป็นคนหนึ่งที่เติบโตแบบก้าวกระโดดกว่าเพื่อนๆเลยคือให้สมมติลองเทียบกับเพื่อนไหมคนอื่นอะอย่างเช่นวิวเป็นเกย์เงี้ย <laughs> หรือไม่ก็อีกคนหนึ่งที่แบบผิวสีหน่อยก็มีแฟนวิวก็มีแฟนมันคือการเติบโตแบบปกติแต่ dustin มันเติบโตด้วยการสูญเสียเพราะฉะนั้นผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนคนนี้ถึงเป็นคู่หูหรือว่าเป็น buddy กันที่แฟนคลับ Stranger Things หลายๆคนชอบโอ้โอต่อมาถ้าถามว่าคู่หูเอาฮาเลยก็ได้นั่นก็คงไม่ต่างกับสตีฟแล้วก็โรบินโอ้โหคู่นี้อยู่ด้วยกันที่ไหนฮาที่นั่นสนุกอะสนุกตั้งแต่ซีซั่น4แกโผล่มา3หรือ4นะไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะ3ใช่ตอนนั้นขายไอติม4ปะวะช่างมันเถอะเอาเป็นว่าผมไม่แน่ใจแต่จำได้เลยว่าหลังจากที่แบบแกผ่านแบบเรื่องร้ายๆมาด้วยกันแกก็ได้มาเข้าแก๊งกับพวกพระเอกกับพวกไม้ในการช่วยกันกอบกู้โลก <laughs> จากเวกหน้าหรืออะไรก็ตามแต่ผมพูดตรงๆเลยนะว่า มิติตัวละครทั้งสองคนเนี้ยมันเป็นอะไรที่เข้าขากันมากๆแม้เป็นตัวละครใหม่ที่แทรกเข้ามาไม่เหมือน dustin กับสตีฟนะแต่สองตัวเนี้ยแบบแหม เข้าขาจับคู่จนก็แอบคิดเหมือนกันนะว่าแกนี่น่าจะได้กันแต่สุดท้ายแล้วเอ้าแม่งคนนั้นได้ไปได้กับผู้หญิงเฉยเลย <laughs> เพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละครับผมคู่หูแห่งปีแต่ละคู่ทุกคนคิดว่าคู่ไหนน่าสนใจชอบคู่ไหนกันบ้างครับผมส่วนตัวผมก็ ถ้าให้ไล่เรียงมาทั้งหมดเลยนะอย่างแรกเลยก็อย่างที่บอกก็คือ dustin กับสตีฟแล้วก็ dustin กับโรบินไม่ใช่ dustin กับโรบินโรบินกับสตีฟแล้วก็ วิลกับโรบินแล้วก็ dustin กับไอหนุ่มพังคนนั้นอะไอเฮลไฟเฮลไดเวอร์อะไรสักอย่างเนี่ยก็โหชอบหลายคู่เหมือนกันนะแล้วก็มาสู่ part หนึ่งที่ <laughs> ผมบอกตรงๆเลยว่าผมไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะตอนนั้นด้วยความที่ไอเราดองอยู่แล้วก็หลายๆคนกลับมาเล่นมีมลงมีมหรืออธิบายใน Stranger Things season 5 episode ที่ 7 ว่าอะไรวะตอนจบมันคืออะไรวะเงี้ยคือส่วนตัวผมไม่รู้ผมคิดว่ามันเฮ้ยมันแย่เหรอเฮ้ยมันแย่ขนาดนั้นเลยทำไมทุกคนแบบต่างแบบเบือนหน้าหนีหรืออะไรอย่างนั้นอย่างนี้จนกระทั่งผมดองจนตอนสุดท้ายอ่ะไอตอนที่8 2 ชั่วโมงมาจริงๆอ่ะผมได้ไปนั่งดูผมไม่ติดเลยนะไม่รู้ว่าไม่ติดเพราะผมดองหรือว่าผมรู้มาก่อนหรือเปล่าแต่ผมไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาติดกันนั้น part นั้นมันก็คือ part การสารภาพอัตลักษณ์ทางเพศของวิว <laughs> ไม่แปลกใจครับผมเขาเกริ่นมาตั้งแต่ซีซั่น4แล้วแหละว่าแบบวิวเป็นอย่างนั้นวิวเป็นอย่างนี้ แต่แน่นอนล่ะครับว่าการที่อธิบายจุดอ่อนของตัวเอง เพื่อเวกน่าจะมาใช้เล่นงานหรืออะไรก็ตามคือแบบมันมีเหตุผลมากมายหลายอย่างที่จะหยิบมาพูด หยิบให้คนอื่นเชื่อใจได้ แต่ส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมที่ไม่เคยเข้าใจมีมไม่เข้าใจเลยเลยเพราะผมยังไม่ได้ดู เพราะผมได้ดูฉากแล้วน่ะเฮ้ยผมซึ้งว่ะ ผมไม่ได้ซึ้งว่าวิวเป็นเกย์ผมไม่ได้ซึ้งเพราะว่าเขารักไหม ผมไม่ได้ซึ้งว่าเวกน่าจะ โจมตีหรือบูลลี่อัตลักษณ์ทางเพศของเขา แต่ผมซึ้งในการแสดงครับผม การแสดงของวิวเป็นอะไรที่มันจะมี part หนึ่งที่ผมว่าใครสมควรเป็น MVP วิวคือหนึ่งในนั้นที่ติดในตัวละครที่มีทั้งความทรงพลัง มีทั้ง บทบาทการแสดงที่ดี หรือมีทั้งจังหวะที่ดีในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผู้กำกับมอบให้ อย่างเช่นแบบการขนลุก การแบบกำเนิดพลังหรืออะไรก็ต่างคือแบบ ผมไม่รู้สิ แต่ผมรู้สึกว่าวิวเป็นตัวละครหนึ่งนักแสดงหนึ่งที่เป็นตัวโดนตั้งแต่ซีซั่น1มาจนถึงซีซั่น5แกเป็นคนหนึ่งที่แบบพูดง่ายๆคือศักยภาพในการแสดงของแกมันแข็งแกร่งอะ่ะ แกสามารถ เปิดเผยอัตลักษณ์ทางเพศหรือแบบ คือแกไม่ได้แบบเป็นห่วงว่าเฮ้ยเพื่อนๆกูเป็นเกย์ว่ะอะไรเงี้ย แต่เขาแค่พูดว่าเขาพูดออกไปแล้วทุกคนจะไม่เหมือนเดิมกับเขา เวกหน้าให้เขาดูอนาคตว่าเขาจะเหลือตัวคนเดียว เขาจะดูแตกต่าง เขาจะดูแย่ในสายตาคนอื่นมากๆ เพียงเพราะว่าเขาไม่ได้ชอบผู้หญิง ทั้งที่เขาก็ยังเป็นเพื่อนกับทุกคน โอ้โหแบบยังชอบเหมือนกันกับทุกคน ชอบในมุมนั้นมุมนี้ที่วิวอธิบายอ่ะ มันเป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเขาอ่ะไม่ได้กลัวว่าเขาจะเป็นเกย์แต่เขาแค่กลัวว่าคนอื่นจะมองเขาแปลกและแตกต่าง คุณลองคิดสภาพดิ ถ้าสมมติคุณมีเพื่อนที่แบบคบกันมาเป็น10 ปีอ่ะ มันเลิกคบเพราะแบบคุณเป็นตัวประหลาดคุณจะรู้สึกไง โอ้ผมเชื่อว่าหลายคนถ้าสมมติตั้งอคติกับเรื่องนี้แล้วนะทุกคนอาจจะมองว่าแบบ เอ้ยก็อะไรวะ ก็แบบมันไม่ใช่ชายแท้ไม่รู้ ผมไม่จินตนาการคำพูดของคนเหล่านั้นแล้วกัน แต่ผมแค่จะบอกว่าความรู้สึกของคนเรามีผลฮะ เราโตมาด้วยกันสนิทกัน รู้สึกดีให้กันมาตลอดมันไม่ผิด แต่การที่จะตัดสินคนเพียงเพราะอัตลักษณ์ทางเพศอ่ะ มันแย่มากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวกหน้าผิดเต็มๆที่จะบูลลี่วิวในเรื่องที่เขาเป็นเกย์ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าสำหรับใครที่ติด episode นี้นะ ส่วนตัวผมไม่ติด ผมไม่เชิงว่าซื้อ แต่ผมแพ้ให้กับการแสดงของวิวจริงๆว่ะ คือมันแบบแรงอ่ะ มันแบบ ซื้อใจได้เลยอ่ะ มันแบบเฮ้ยไอเราก็รู้สึกว่าอ๋อ คือถ้าสมมติพูดให้ใครฟังใครจะเชื่อว่าแบบ อ๋อเฮ้ยกูร้องไห้กับฉากที่วิว สารภาพว่ากูเป็นเกย์ว่ะอย่างเงี้ย คนอื่นคงตลกอ่ะ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาถ่ายทอดออกมาดีนะ ต่อให้มันจะ woke หรือไม่ woke หรืออะไรก็ตามเถอะ แต่ผมยอมรับเลยว่า ก็เป็นอีกฉากหนึ่งที่ไม่ได้ยัดเยียดเพราะว่าเขาก็เกริ่นกันมาตั้งนานแล้วแหละแล้วพอมันให้เหตุผลอ่ะมันก็ยอมรับได้ซึ่งแน่นอนว่าผมไม่ติดแล้วผมก็ยอมรับว่าใช่ฮะผมเสียน้ำตาให้กับ episode ที่7 episode ที่ไม่คิดว่าจะทำได้ซึ้งขนาดนี้และซึ้งมากกว่าตอนจบที่ควรจะเป็นอีกด้วยซ้ำเอาละครับผม เข้ามาสู่ MVP ของภาคนี้กันดีกว่าแม่เกริ่นไปแล้วไงวิวติดหนึ่งในโพลละคือวิวอ่ะพูดตรงๆซีซั่นนี้แบบเฮียตอนที่แบบกำเนิดพลังที่แบบกูสามารถไปกระทืบไอตัวผีดอกไม้ได้หรือกูสามารถหักขาเวกหน้าเงี้ยใครจะไม่ว้าวบ้างคือแบบเจ๋งมากๆหลังจากคนที่อ่อนแอสุดๆแบบเป็นแบบ เป้านิ่งสุดๆต้องกลายมาเป็นพลังมหาอำนาจที่แบบขั้วตรงข้ามของเวกหน้าแบบถ้าใครจะเก่งกว่าอีเลเว่นหรือว่าเก่งกว่าแอลอ่ะก็วิวนี่แหละซึ่งคนนี้เป็นหนึ่งในโพลที่ผมอธิบายไปข้างบนแล้วว่าการแสดงเขาก็ดีพลังเขาก็เทพซึ่งแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ซีซั่น1ถึงซีซั่น5เขาก็ดีเหมือนกันแล้วใครล่ะที่จะมาสู้กับวิวได้ในภาคนี้ในซีซั่นนี้เด็กอ้วนเบนนี่ครับผม <laughs> เอาจริงๆนอกจากความกวนโอ้ยความแบบ ความเด็กแบบเด็กอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนพอเข้าใจได้แต่ ไอ้ที่โดนจิตโดนใจที่สุดก็คือมันไม่ใช่เป็นแค่เด็ก อย่างเดียวไงล่ะฮะ มันพลิกแพลงแบบเอ้ยแกเป็นเด็กดีได้เป็นนั่นเป็นนี่ได้จนแกตาสว่างแกเปลี่ยนโลกแกเปลี่ยนความคิดจากที่แกแบบปฏิเสธด่าคนนู้นด่าคนนี้แหวกปากแหกปากทำเป็นเด็กเราเกลียดที่สุดอะเด็กโดนสปอยอะพูดง่ายๆจนกระทั่งมีฉากหนึ่งที่แกไปด่าทหาร <laughs> ซึ่งทุกอย่างมันจริงมากๆแล้วเราก็ยอมรับตรงๆว่าเราก็อดเอาใจช่วยไอเด็กคนนี้ไม่ได้แล้วไอเด็กคนนี้ผมมาซีซั่นเดียวก็เล่นใหญ่เลยใครจะไม่เชียร์บ้างแล้วครับผมแล้วคนต่อไปโอ้โหนอกจากวิวนี่ก็มีแต่เด็กเนาะเด็กเพื่อนของวิวอีกทีนึงซึ่งเป็นน้อง ผมจำชื่อไม่ได้แต่คนที่ฉลาดมากเลยเป็นน้องผิวสีคนนึงที่โอ้โหยัดเข้มีซีนตั้งแต่สมัยก่อนละไม่รู้ว่าซีซั่น1มีไหมนะแต่ที่รู้ๆคือแบบโผล่มาทุกภาค MVP ทุกภาคไม่ว่าจะความฉลาดความปากร้ายปากแจ๋วแต่ฝีมือเจ๋งคือแบบพึ่งได้ตลอดซึ่งภาคนี้มานอกจากปากแซบแล้วก็ยังเอาคืนแบบแซบๆแล้วก็แบบโหไอ้ด้วยความที่หัวก้าวหน้าชอบวิทยาศาสตร์หรืออะไรก็ตามคนนี้ก็ยังติดหนึ่งในโพลส่วนที่ผมให้คนนี้มาติดหนึ่งในโพลนั้นก็ไม่มีเหตุผลอะไรเลยครับนอกจากที่ว่าแกโผล่มากี่ภาคแกแม่งก็เจ๋งตลอดเลยแม่ผู้กำกับเอาคนนี้มาอวยชัดๆเพราะฉะนั้น MVP ภาคนี้สำหรับทุกคนคือใครกันล่ะครับผมส่วนตัวผมนะวิว <laughs> ไม่นับแบบไม่นับแค่ซีนที่เสียน้ำตาที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะแต่นับทั้งเรื่องความว้าวว้าวจนขนลุกอ่ะว้าวยังไม่พอมาดึงซีนดราม่าก็ทำได้ดีโอ้จังหวะหรืออารมณ์หรือการแสดงต่างๆแกมันถาโถมมาจริงๆไม่ว่าจะเอาแบบเด็กม้ามืดอย่างเด็กเบนนี่หรือผู้หญิงผิวสีที่มาแต่ละภาคก็พีคตลอดก็ยังสู้วิวภาคนี้ไม่ได้จริงๆหรอครับผมเอาจริงๆผมให้ตั้งแต่แกแบบ พลิกพลังหักแขนหักขาไอ้ตัวเมโดโกกอนแล้วแหละถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะเพราะฉะนั้นภาคนี้ผมยกให้วิวจริงๆและเป็นภาคปิดท้ายสรุปจบที่วิว โอเค มาเรามาสรุปเรื่องราวจบกันก่อนดีกว่านะครับผมกับการเดินทางฝ่าฟันมาจนถึงท้ายเรื่องบรรยากาศการเดินทางของซีซั่น5แล้วก็โอ้โหการจากไปของแอลแล้วก็การจากลาของกลุ่มเด็กๆที่ ยอมรับแหละเสียน้ำตาให้กับวิวแต่ตอนสุดท้ายแม่งโคตรจะเคว้งเลยมันเป็นการมาราธอนดูหนังในตอนกลางคืนที่ผมรู้สึกว่าผมนอนไม่หลับ <laughs> ดูจบประมาณตี 4นอนไม่หลับแล้วมันจะยังไงต่อวะใช่มัน แล้วจะยังไงต่อคือแบบรู้แหละว่าจะมีภาคแยกแต่เขาไม่เกี่ยวกับตัวละครกลุ่มนี้แล้วอะทุกคนจบไม่ว่าจะแบบแก๊งผู้ใหญ่แก๊งพวกสตีฟหรือแก๊งของไม้อะมันแบบเงียบมากๆจบแล้วเหรอข้ามไป1วัน2วัน3วันผมยังเคว้งอยู่เลยผมยังรู้สึกว่าโหเชื่อแบบหลายๆเรื่องนะยกตัวอย่างอะไรดีล่ะ The Fast ไหม <laughs> ไม่รู้ดิคือแบบหลายๆเรื่องเขาให้จบแบบไม่จบอะจบก็ยังมีปลายเปิดหรือแม้กระทั่งจบแต่ก็ยังมี spin-off มีภาคต่อมีนั่นมีนี่มันรู้สึกจบไม่จริงสักทีเดียวอะแต่ Stranger Things มันต่างจากนั้นครับผมมันรู้อยู่อีกมันรู้แล้วว่าแบบต่อไปไม่มีอีกแล้วอะการรอคอยซีซั่น4มาซีซั่น5มันไม่มีซีซั่น5ไปซีซั่น6อีกแล้วอะโอ้โหผมเข้าใจเลยว่าทำไมซีรีส์นี้เป็นซีรีส์คู่บ้านคู่เมืองของ Netflix แล้วมันจบได้แบบเงียบสงัดพร้อมกับประตูบานสุดท้ายแล้วก็เกริ่นท้ายให้เราเด็กๆที่จะมาสานต่อคือแบบมันถามว่ามันรู้สึกดีไหมมันรู้สึกดีนะมันรู้สึกอึนด้วยมันรู้สึกแบบเคว้งด้วยแล้วยิ่งตามข่าวของหนังเรื่องนี้หลังจากแบบซีรีส์จบข่าวประโคมเยอะมากยิ่งตามยิ่งเคว้งอ่ะ แล้วคืนนั้นผมก็ไม่ได้นอนโอ้โหยิ่งตามก็ยิ่งไม่หลับเราขาดเพื่อนกลุ่มหนึ่งไปในชีวิตหนึ่งเลยมันรู้สึกว่าโอ้โหเราติดตามเขาตั้งแต่เราเด็กมาจนสู่เราโตไปกับพวกเขาเนี่ยถึงเวลาที่พวกเขาจะแยกย้ายกันไปเติบโตหมดแล้วซึ่งผมรู้ฮะว่าเรื่องนี้ผมต้อง move on เพราะผมก็ต้องแยกย้ายไปเติบโตเหมือนกันยอมแพ้ให้ฉากสุดท้ายจริงว่ะมันดีเกินไปอ่ะมันไม่ใช่ว่าดีนะมันแบบมันเล่นกับใจเกินไปมันแบบมันซื้อใจเราเกินไปแล้วมันแบบจบคือจบจบกันตรงนี้ปิดประตูทุกอย่างจบไปแล้วซีรีส์5ซีซั่นเดินทางกันมา10กว่าปีจบหมดแล้วโอ้ my god แล้วจบในวันปีใหม่ผมคิดเหมือนกันนะถ้ามันไม่มาวันที่1หรืออะไรเงี้ยมันน่าจะมีช่วงเวลาที่แบบว่าดูตอนที่8 2ชั่วโมงจบเวลาไหนถึงแบบว่าถึงเที่ยงคืนพอดีแล้วพุกมันก็จะตุ้มตั้มตุ้มตั้มโอ้โหถ้าเป็นอย่างนั้นแม่งเคว้งกว่าเดิมอีกอะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์เราดูการเดินทางของทั้งหมดตัวละครหลักในเรื่องนี้ โอ้โห เอาภาพมาก็ไม่มีชื่อให้เนาะจำได้แค่ไม่กี่คนฮะ ไม่ว่าจะไม้ตัวละครพระเอกสู่พระรอง เดินทางมาซีซั่น1นี่หน้าใส่กลิ้งไปโผล่ในอิดแป๊บนึงแล้วก็มาเดินทางใน Stranger Things ต่อ โอ้โห แบบไม่ว่าจะมาคบกับแอลเกาะกลุ่มเพื่อน พิชิต dungeon หรืออะไรก็ตามมาสู่วิลครับผม โอ้โห ตัวโดนสู่ตัวเอกในภาคนี้ เป็นอะไรที่ชวนให้เอาใจช่วยแก แล้วก็เป็นตัวละครหนึ่งที่น่าสงสาร แล้วก็เป็นตัวละครที่โดนแล้วโดนอีก ซีซั่นไหนก็โดนแต่วิลอยู่นั่นแหละ ต่อมาก็คือแม็กซ์แม็กเป็นตัวละครหนึ่งที่เพิ่งโผล่มาใหม่ แม็กแกเป็นแฟนกับลูคัสอ่ะฮะซึ่งก่อนที่แม็กจะมาคบกับลูคัสเนี่ย แน่นอนว่าแกก็เป็นเด็กเฮี้ยวๆ เป็นเด็กแบบ introvert คนหนึ่งที่ครอบครัวไม่อบอุ่น พี่ชายก็หิวแต่ <laughs> ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่น่าสงสารนะ แม็กก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่โหซีซั่น4นี่โดนหนักมากๆ มาซีซั่น5นี่ โอ้โห แทบจะไม่ได้เดินเลย ไม่ใช่นะฮะ เดินไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ ก็นั่นแหละครับผม ถือว่าเป็นตัวละครตัวโดนอีกตัวหนึ่งหลังจากพี่ชายแกโดนเล่นไปนะ ต่อมาก็โอ้โหสตีฟเป็นตัวละครหนึ่งที่มาซีซั่นแรกที่โคตรโคตรน่าหมั่นไส้เลย แต่พูดตรงๆนะ ยิ่งเขาโตไปกับซีรีส์เรื่องนี้เท่าไหร่ แกยิ่งกลายเป็นคนที่อบอุ่นมากขึ้นเรื่อยๆ เข้าใจหัวอกเด็กๆทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ แกมอง dustin ไอเด็กเนิร์ดคนหนึ่งเป็นเพื่อนจริงๆอ่ะ โอ้ใครจะไม่รักแกบ้าง และอีกอย่างก็คือบทคู่เขากับ dustin เนี่ยเป็นอะไรที่แบบดูแล้วทั้งฮาทั้งอบอุ่น แล้วก็ <laughs> ชวนเบียวไปด้วยกัน ต่อมาก็ลูคัสครับผม โอ้โห ซีซั่น4นี่มาแบบแนวแก๊งส์เลยนะ แบบโอ้โห แบบเล่นใหญ่อะฮะ ไปในอะไรนะ ไปเป็นพวก jock ซะละไปเป็นพวกแบบนักกีฬาซะละก่อนที่แบบจะกลับมาหาพวกเพื่อนๆอีกครั้ง แล้วเลือกที่จะแบบ มาเขาเรียกว่ามาคบแม็กหรือมาอ้อนแม็กวะไม่รู้ดิเอาเป็นว่าพวกนี้ก็คือสุดท้ายเขาก็ยังมาอยู่ในกลุ่มของไมค์เหมือนเดิม เนื่องจากโตมาด้วยกันนะเนาะโอ้ dustin เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ภาค 5 เห็นการเปลี่ยนแปลงมากๆ พอๆกับวิลเลยแต่วิลนี่เราเห็นความแตกต่างตั้งแต่ภาค 4 ละแต่ dustin เป็นตัวละครหนึ่งที่ ผมพูดตรงๆนะ มันเป็นตัวละครที่แบบเติบโตมากกว่าเพื่อนๆมาก ๆเลยอะ่ะคือนะด้วยความที่ผมอธิบายไปหมดละ แล้วก็ต่อมาก็คือแนนซี่แนนซี่ <laughs> เป็นตัวหนึ่งเป็นตัวละครหนึ่งที่เติบโตเหมือนกันฮะ ที่แบบผมยังโคตรชอบมีมนี้อยู่เลยอะมีมที่แบบจากซีซั่น1มาซีซั่น5จากแนนซี่ผู้หญิงวารสาร สู่การถือปืนแล้วกลายเป็นแลมโบ้อย่างเงี้ย เออ <laughs> โคตรเหมือนเลยบอกตรง แล้วก็โอ้โหโจนาธานไอ้หนุ่มที่แบบ น่าเศร้านะ ยอมรับเลยว่าแบบดูซีซั่น1เนี่ยครอบครัววิวเป็นครอบครัวที่แบบอบอุ่นไหมตอบได้ไม่เต็มปาก แต่สองตัวละครนี้เป็นอะไรที่แบบหดหู่อะวิวก็อ่อนแอโดนไอ้พวกแบบโลกด้านมืดจับไปอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็แบบโจนาธานก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเขาเรียกว่าไงอะไม่สุดสักทางอะแบบโอ้ผมจำซีซั่น1แทบไม่ได้แล้ว แต่ยอมรับเลยว่าแบบพอแกเอาจริงก็น่าเอาใจช่วยเหมือนกัน ตอนที่ยังเป็นคู่กัดกับสตีฟอ่ะฮะ และต่อมาก็แอลครับผม จากตัวละครหนึ่งที่ผมยอมรับนะเสียดายอะผมไม่อินกับแอลในซีซั่น5เลย คือแบบเขาเล่นดีแหละ แต่มันไม่มีรัศมีรังสี หรืออำมหิตอะไรสักอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอาใจช่วยแก หรือว่าสนับสนุนแก ซึ่งพูดง่ายๆคือผมไม่ค่อยอินกับแกเลย ไม่ว่าจะบทบาทการแสดง ไม่รู้ว่าแบบสไตล์หรือ character ตัวละครที่มันดูนิ่งๆ หน้าทะมึนทะมึนหรืออะไรเงี้ยนะ ผมไม่ซึ้งเลยอ่ะโอ้ใช่ ฉากตอนที่แอลหายไปอ่ะ มันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า เอ้าเหรอ ไปแล้วเหรอ อะไรเงี้ย อ๋อ สุดท้ายก็จบแบบนี้สินะ อะไรเงี้ย คือยอมรับแหละว่าการเดินทางของแกมาดีครับผม แต่แค่ภาค 5 มันรู้สึกว่าแอบทื่อๆ แข็งๆ ไปหน่อย โอเค และนี่ก็คือตัวละครหลักๆ ทั้งหมดที่เราพยายามค้นหาเพื่อนำมาพูดใน Stranger Things Season 5 กับ โอ้โห กี่หัวข้อวะ ในประเด็นที่เราหยิบมาพูด 5-6 หัวข้อนี่แหละ แล้วก็ตอนนี้อัดมาจะ 40 นาทีแล้วล่ะครับผม เอาเป็นว่าถ้าให้คะแนน ให้แบบชื่อ Stranger Things แหละ แบบรวมซีซั่น1ถึง5ผมให้ 10 เต็ม 10 เลย เป็นอะไรที่เต็มอิ่มครบรสแล้วก็การเดินทางที่รอคอยไม่เคยเสียเปล่า ยกเว้นถ้าจะให้รีวิวจริงๆก็คือ มันเป็นการเดินทางที่แบบแปลกมากๆ หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าตัวสมุนลูกกระจอกมันหายไปไหนหมดทำไมไอ้บอสแมงมุมตัวเบ้อเริ่มเทิ่มขนาดนั้นมันโดนเด็กวัยรุ่นถึง10กว่าคนเพราะว่ารุมกระทืบตายแป๊บเดียวเองคือแบบมันดูง่ายไปหมดเลยซึ่งใช่ครับผม มันแปลกมากๆจนกระทั่งในรีวิว ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะปล่อยก่อนรีวิวหรือว่ารีวิวจะออกก่อนนะ ใช่ฮะ ผมเลือกที่จะโฟกัสกับกลุ่มตัวเอก มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันรู้สึกดีตั้งแต่ต้นจนจบ ต่อให้ความอลังการ CGI ล้นจอ พวกนั้นจะแย่ไม่แย่หรือคนอื่นคิดยังไง ผมรู้สึกว่าจริงๆ ซีรีส์เรื่องนี้ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดมันไม่ได้สนุกตั้งแต่แรกแล้วนะ มันสนุกในความที่แบบว่าเด็กเนิร์ดอ่ะฮะ แก้ไขปัญหาพาโลกรอดตายหรืออะไรพวกนั้นมันสนุกตรงนี้มันสนุกใน part ของพวกแก๊งของไมค์แก๊งของสตีฟไม่ใช่แก๊งของสตีฟแก๊งของแบบนักวิทยาศาสตร์ หรือไม่งั้นก็แบบฮอปเหรอ พ่อของเอเลเว่นอ่ะนั่นแหละพูดง่ายๆก็คือในมุมมองต่างๆของโลกเนี่ยมันสนุกมากกว่าการจะไปโฟกัสแค่แบบ10 นาทีในการปราบบอสแล้วก็ตายคือแบบยอมรับว่าง่อยไหมง่อย การปูทางมาชิบหายไว้วอดไกลขนาดนี้ มันสมควรจบง่อยขนาดนั้นไหมมันก็ไม่มีการสูญเสีย happy ending ทุกอย่างดูดีแล้วก็เขาเลือกมาทางนี้แล้วแหละเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดแค่ซีซั่น5นะ ผมพูดตรงๆเลยว่าซีซั่นนี้ก็คงให้สัก8เต็ม10แล้วดูก็ได้เอ้ยไม่ใช่ เป็น feel แบบว่าคุ้มละที่ดูนะ อย่างน้อยคือการเดินทางหรือแบบคนสมัคร Netflix เพื่อมาดูอ่ะ ตอนหนึ่งก็1ชั่วโมง ตอนสุดท้าย2ชั่วโมง ดูไปกับ10ชั่วโมงอ่ะในซีซั่นเดียว เพราะฉะนั้นก็ผมว่าคุ้มแล้วแหละฮะและอย่างคือมันอัดเนื้อหาแน่นสนุกมาก เพราะฉะนั้น8เต็ม10เป็นอะไรที่ดูดีและโอเคมากๆแล้วใน Stranger Things Season 5 เอาเป็นว่านี่ก็คือทั้งหมดของ ประเด็นที่ผมหยิบยกมาพูดวันนี้ โทษทีนะ หายไปนานเลย โอ้โห นี่ก็แทบจะวันที่ 10 ในการอัดเสียงแล้วนะ ผมไม่รู้คลิปนี้จะได้ลงเมื่อไหร่ แต่ที่รู้ๆเลยก็คือ อันนี้ผมดูมาตั้งแต่ปีใหม่ละ กลัวจะแบบดูไป เฮ้ย คอนเทนต์นี้ได้ประเด็นนี้โดน หยิบมาพูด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  แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ได้พูดออกมาหมดแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครดูแล้ว แล้วก็แบบรู้สึกแบบ เฮ้ย มึงสปอยกู ก็ถือว่าเตือนกันไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับผม เพราะว่าพูดถึงเนื้อหากันอย่างกระจัดกระจายเลย เอาไว้ว่าเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวหน้าแล้วกันนะฮะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะ ถูกใจกดไลค์ ติดใจกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ของช่อง My Movie List ข้างหนังคนธรรมดากันด้วยนะครับผม โอเค อ่ะ ถ้าถามว่าอนาคตจะทำคอนเทนต์อะไรต่อไปเป็นคลิปยาว ซึ่งแน่นอนผมแน่ไว้ละ แน่ไว้เลยว่าถ้าต่อจากคอนเทนต์นี้จะไปทำคอนเทนต์เกมก่อน อันนั้นก็เอาไว้เราดูช่องเกมนะ แต่ไอสิ่งที่ผมจะทำต่อไปชัดๆเลยนั่นก็คือจัดอันดับทีไทยทีมันครับผม เพราะผมไล่ดูมันมาหมดแล้วในปี 2025 <laughs> จะเป็นยังไงนั้นไว้รอดูในอนาคตครับผม แล้วก็รอดูปี 2026 จะมีทีไทยทีมันเรื่องไหนที่จะมาระเบิดระเบ้อในทาง Netflix อีกก็ไว้รอดูกันนะ เอาเป็นว่าทีไทยทีมันในเวอร์ชั่นปี 2025 ผมดูจบมาแล้ว ไว้มาจัดอันดับว่าเรื่องไหนดีเรื่องไหนแย่ และหลายๆคนไม่รู้ว่าเอาไปหรือยังนะ แต่ที่รู้อยากทำเอาเป็นว่าใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องพวกนั้นไว้มาพูดกันในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วล่ะครับผมสำหรับผมนุขอตัวลาไปก่อน See you goodbye ครับผม